สวัสดีครับพี่น้องฤกษ์งามยามดี พี่น้อง อยากให้ตาหน่อยเฮ็ดหางหมู ทอดกรอบให้เมือง หางหมูทอดกรอบนะครับ ไปะเดี๋ยวไปเมืองกันครับ ว่าตาหน่อยสิเฮ็ดจังได มื้อนี้ตาหน่อยได้ มาสองหางครับผมขนาดกะ พอดีเนาะพี่น้องเนาะ หางหมูนะครับผม เข้ากับไปล้างทำความสะอาดครับผม เอาใบมีดโกนโกนขนก็ขนน้ำหางเนี่ยมันมันจะมีขนหน่อย บางเทื่อก็จะเผาไฟบ่หมด เขาก็นำ มาล้างให้สะอาดครับผม ล้างให้สะอาดนี่ เห็นปะเอา เอามีดเอามีดโกนโกนเอา ลางเทื่อเขาเจ้ามันยังมีขนไหม ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ นี่ ได้ขนาด ใหญ่มั่งน้อยมั่งก็แล้วแต่พี่น้องไปเมืองว่ามันมีขนาดใดเนาะพี่น้องเนาะตาหน่อยซื้อมาจากอ่า ซี พี สองหางในราคา หกสิบกว่าบาทสองหางนี่ นะ ถ้าพี่น้องเฮ็ดขายก็เอาใส่เอาขนาดเดียวกันก็น่าสิมีเนาะ แต่ว่าอันนี้ ตาหน่อย จับมาแบบ <laughs> สองหางประมาณหกสิบบาท หกสิบกว่าบาทนี่แหละนะ ตาหน่อยก็จำบ่ได้แล้วเพราะว่าแพรว่าซื้อมาให้ตาหน่อย อ่ะ นำมาล้าง ขูดขนขูดอะไรออกให้หมดก่อน แล้วก็มาต้มน้ำครับผม นี่ นำหางลงไปเลยน้ำเดือดแล้วนะครับนำหางลงไปเลย ถ้าเฮ็ดหลายถ้าเฮ็ดขายก็ ใส่หม้อใหญ่ก็นี่ก็ได้อ่ะ ต้มไว้ประมาณสัก สิบนาทีก็พอ เนาะ บ่ต้องใส่หยังครับผมเดี๋ยวเฮาจังสีมา เอ่อ จิ้ม เนาะ อ่ะต้มไว้ให้มัน ให้มันเด้งให้มันใสก็พอ นะ อ่าเดี๋ยวหาฝามาปิดก่อนเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีก็ได้นะครับ โอ้ยฝาหม้อหอยแม่ <laughs> ล่างคัดหลายจนบุบ โอ้ กับประมาณนี้ครับผมเพราะมันใสนี่ กับพ่อ นี่ เท่านี้ก็พอ เดี๋ยว เราก็ปิดแก๊สเลย อ่า แล้วเราก็ พักไว้ให้มันเย็นครับผม พอมันเย็นแล้วพี่น้อง เราก็มาจิ้ม นี่ ถ้าผู้ใดมีแนว เอ่อ จิ้ม จิ้ม จิ้มไปครับผม จิ้มให้ทั่วๆเพื่อจะให้น้ำมันเข้าถึง จิ้มไปเลยครับผมถ้ามีแนวจิ้มหมูก็เอาแนวจิ้มหมูจิ้มครับผมอ่ะเห็นบ่ ก็หน่อยใส่เป็นไม้จิ้มฟัน จิ้มให้ทั่วๆโอ้ยไม้จิ้มฟันค่ะ มันบ้านเท่านี้ละ จิ้มไปเลย เอาสามจิ้มก็ได้แล้วแต่พี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวตอนไหนจะจิ้มอีกอยู่ได้พี่น้องจิ้มสาธิตให้พี่น้องมึงซื่อๆให้จิ้มฟัน มือตอนไหนอาจสีดำเนี่ยเพราะว่าไปตัด ต้นยูคา ยางยูคามาติด เดี๋ยวตอนไหนจิ้มก่อนเด้อ จิ้มไปเรื่อยๆ เห็นบ่น้ำมันมันก็สิออก พอเฮาพอเฮา จิ้มไปทั่วแล้ว เฮาก็สิ เฮาก็สิมาทาเกลือครับผม ทาเกลือ ทาเกลือทาไปเลยครับผม ทาเกลือ เห็นบ่ ทาเกลือ ลูบไป ลูบไปแล้วเราก็ใส่ น้ำส้มสายชูครับ เพื่อให้มันฟู หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าตาหน่อยก็ใส่น้ำส้มสายชูนี่แหละ โรยลงไปเลย ก็ลูบให้มันเข้ากัน แล้วเราก็ใส่ ผงนัวหน่อย ผู้ใดสิใส่รสดีก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าตาหน่อยมัก มักกะ ชูรส ใส่ถุงมือก็ได้เด้อพี่น้องแต่ว่าตาหน่อยเฮ็ดกินเองก็บ้านๆเฮาจังซี่ล่ะ ขอโทษขออภัยนำ แล้วเราก็ บั้งครับผม บั้ง ประมาณเส้นหนึ่ง บั้ง ให้น้ำมันมันเข้าถึง บั้ง พี่น้องเห็นบ่บุ <laughs> บ่มีคนจับกล้องให้ นี่ เมียบ่อยู่ ก็เลยสิเฮ็ดเอ่อ หมูกรอบไว้กินกับน้ำพริกกะปิ ตอนแลงครับผม หางหมูกรอบกินกับน้ำพริกกะปินี่โอ้ย สุดยอดครับผม นี่บั้งไปเลย ข้างๆ เอาเลย ตามใจชอบบางหนาบางที่ก็แล้วแต่พี่น้อง อืม ประมาณนี้ เสร็จเราก็ เอาไป ตากแดดครับผม เอาไปตากแดด ตากแดดไว้ครับผมประมาณ สองชั่วโมงเนาะ แล้วเราก็นำมาทอด อ่ะพี่น้อง ประมาณซ้ำนี้แหละ ตากไว้ ชั่วโมงกว่าแล้ว บ่ถึงสองชั่วโมงครับผมนะเดี๋ยวสิไปสาธิตให้พี่น้องมึงมันกะ แฮมแล้ว ครับผมไปะ มื้อใดบ่มีแดดก็ใส่ ตากลมก็ได้ นะพี่น้อง อ่ะ ตอนไหนสิทอดใส่หม้อเด้อ ผู้ใดสิทอดใส่กระทะก็ได้ครับผม ทอดใส่หม้อก็ได้ แล้วแต่ จะทอดใส่กระทะหรือใส่หม้อก็ได้นะครับ แล้วแต่ความถนัดเลย เห็นบ่พี่น้อง พื้นตัวหน่อยอาจสิ เพราะว่าฝนตกมันกาดมีตะไคร่น้ำครับผมเพราะว่าตัวหน่อยล้าง ล้างบ้านเวลาเฮ็ดแค่ว่าเฮ็ดกับข้าวจั่งซี้มันก็ <laughs> มันก็เห็นบ่มันก็สิมีพื้นดำๆแหน่ขอโทษขออภัยนำ แต่ว่าสะอาดครับผม ล้างพื้นทุกวัน ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับ รับรองน่ากินแน่ ปิดฝาไว้ก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเปิดมึง ปิดปิดไปสักครู่ครับ ให้มันอบให้หัน มาดูครับ เป็นไง กรอบไหม ดู ให้ดูเลยครับนี่ เจ้าสีสวยขนาดไหนก็ได้ครับผม รับรองกรอบแน่ทำง่ายๆครับผมนี่เห็นไหม เดี๋ยวแต่งสีมันสวยๆให้มันสีเป็นสีทองเลย รับรองกรอบ เห็นไหมทองเป็นเม็ดเลยครับผม เป็นเม็ดเป็นเกล็ดเลย อยากให้พี่น้องเห็น นี่เห็นปะ สวยงามครับผม ทำหางหมูกรอบเนี่ยทำง่ายๆ ใส่หม้อน้อยโพดพี่น้อง ธรรมดาก็ทอดกระทะละ แต่ว่าตะหน่อย ทอดใส่หม้อมันก็เลยลำบากไง เพราะว่าหางมันใหญ่กว่าหม้อเนาะ แต่ว่าถ้าหางรุ่นนี้พอดีทอดใส่หม้อ มันก็สิฮ้อนเร็ว นะ เจ้าสีสวยขนาดไหนก็ได้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม กรอบ กรอบแน่นอนครับผม นี่ สุดยอดเลยครับ ลองไปทำตาม ดูนะครับ นี่ กรอบ เทน้ำจิ้มซีฟู้ด หรือตำน้ำพริกกะปิกินกับข้าว กรอบๆครับผม นี่ สุดยอด ลองไปทำตามดูนะครับ รับรอง ง่ายๆ แต่อร่อย สวัสดีครับ